วิธีเล่น Anchorman จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ Pree Pes เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากๆครับผมเปรม Pree Pes นะครับวันนี้พาทุกคนไปดูวิธีเล่นนักเตะสไตล์การเล่น Anchorman ครับนักเตะสไตล์ Anchorman นะครับจะอยู่ในนักเตะที่เป็นกลางรับแล้วก็กองกลางธรรมดานะครับส่วนมากจะเป็นกลางรับนะฮะแล้วก็นักเตะเหล่านี้นะครับก็คือนักเตะสไตล์ Anchorman นะครับนักเตะดังๆทั่วไปก็จะมี Casemiro ครับ เซอร์กิโอ Busquets นะฮะแล้วก็ Fabinho ฮะมาควินยอร์ดนะครับหลายคนก็ปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่นะแล้วก็มีตำนานด้วยนะครับ Iconic Moment อย่างกิลเบอร์โตซิลวาแล้วก็แกเรตแบร์รี่นะครับที่เป็น Anchorman นะฮะไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็ได้ทำแบบสอบถามให้ทุกคนได้ตอบนะว่าอยากจะดูนักเตะสไตล์ไหนในสัปดาห์นี้นะครับตัวเลือกแรกครับ Offensive Fullback ฮะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ 20% ฮะ Anchorman 46% นะครับ Roaming Flank ครับ 13% Extra Frontman 8% ครับแล้วก็ Destroyer 14% ครับ Anchorman ชนะไปนะฮะก็สัปดาห์นี้ก็เป็น Anchorman ตามที่เพื่อนๆได้ทำแบบสำรวจไว้ครับมีถึง 4,700 คนนะที่มาตอบแบบสำรวจนี้นะก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวก็ทำแบบสอบถามกันอีกนะว่าอยากจะดูคลิปของนักเตะสไตล์ไหนก่อนนะครับแล้วก็แน่นอนครับต้องตัด Anchorman ออกไปนะยังไงก็ต้องถึงสไตล์การเล่นที่เพื่อนอยากดูอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาโหวตให้สไตล์การเล่นที่ตัวเองอยากดูนะฮะเอาละครับก่อนอื่นนะครับผมขอจัดทีมแบบนี้นะฮะกองกลางตัวที่ยืนสูงนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยปกติจะเป็น AMF นะครับหรือว่าปรับเป็น CMF ก็ได้ครับโดยที่ผมจะใช้คามาวิงกานักเตะดาวรุ่งของฝรั่งเศสนะครับที่เป็น CMF ค่าพลัง 92 ที่เป็นบอลเงินนะฮะโดยสไตล์การเล่นของเขาก็คือ Anchorman ครับเป็นตัวที่ยืนปักหลักนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวทางซ้ายนะครับกองกลางรับนะฮะเซอร์กิโอ Busquets นะครับเป็น Anchorman เช่นเดียวกันครับตัวนี้ยืนต่ำลงมาหน่อยนะฮะตัวต่อมาครับกานิชชาก้านะครับเป็นกลางรับที่เป็น Anchorman เช่นเดียวกันครับเท่ากับว่า 3 ตัวนี้นะครับเป็น Anchorman ทั้ง 3 คนเลยฮะเพื่อให้เห็นความชัดเจนนะครับว่าถ้าหาก 3 ตัวนี้มาอยู่ในทีมเราเป็น Anchorman ทั้ง 3 ตัวการรุกการรับของเราจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูที่เกมรุกนะครับเกมรุกของเรานะฮะจะสูญหายไปบ้างในบางจังหวะนะครับเพราะว่ากองกลางทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยจะยืนต่ำมากๆนะครับแทบจะทำให้เราไม่มีช่องว่างระหว่างกองหน้ากับกองกลางเลยนะครับ ถ้าสังเกตนะครับทุกคนดูภาพนี้นะฮะกองกลางของคู่ต่อสู้เนี่ยยืนบังทุกทิศทุกทางของช่องว่างเพื่อที่จะให้เราเอากองกลางของเราส่งบอลไปให้กองหน้าของเรานั่นเองนะฮะเอาง่ายๆก็คือเขายืนปิดมุมทุกมุมที่กองกลางของเราจะส่งให้กองหน้านั่นเองนะครับเราขาดตำแหน่งนี้ไปเพราะว่าเราใช้นักเตะ Anchorman นั่นเองนะฮะ Anchorman เป็นตัวที่จะยืนปักหลักแล้วก็ยืนต่ำมากๆครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยเราจะขาดตัวผู้เล่นด้านเกมรุกไปเลยฮะนักเตะที่จะไปยืนฟัดเหวี่ยงกับเขาในด้านเกมรุกนะครับจะหายไปอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเราใช้ Anchorman ถึง 3 คนในตำแหน่งกองกลางนั่นเองฮะและมันจะเกิด4เงื่อนไข แบบนี้ครับเปอร์เซ็นต์การวิ่งเติมเกมบุกแดนกลางนะครับถ้าคุณมีกองกลาง 3 คนนะครับและไม่มี Anchorman สักคนนะครับคือ0 Anchorman นะครับเท่ากับว่าเกมบุกของเราเนี่ยจะมีกองกลางเติมเข้าไป 100% ครับไม่ว่าจะเป็น Destroyer Orchestrator Box to Box หรือว่า Creative Playmaker จะเป็นตัวที่คอยเล่นเกมรุกช่วยกองหน้านั่นเองนะครับกองกลางที่พูดมานะฮะรวมไปถึง Classic Number 10 ด้วยนะครับนี่คือถ้าหากมี0คนนะครับหรือว่าไม่มีสักคนนั่นเองนะฮะคราวนี้ถ้าเรามี Anchorman 1 คนครับเกมบุกของเราจะมีเกมบุก 60% นั่นเองครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะเรามีกองกลาง 3 คนสละไป 1 คนนะครับไปเป็น Anchorman 1 คนเกมบุกของเราจะมี 2 คนครับเท่ากับ 60% กว่าๆนะฮะผมตีเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับไม่อยากให้เข้าใจยากนะฮะ Anchorman 1 คนเกมบุกของเราด้านแดนกลางนะครับจะมีถึง 60% ครับไม่ว่าคุณจะตั้งเป็น Orchestrator Box to Box หรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับเกมบุกของเราจะมีถึง 60% นะฮะถ้าหากมี Anchorman 2 คนในทีมนะฮะในกองกลางนะครับเราจะมีเกมบุก 30% นะครับเท่ากับว่าจะมีกองกลางตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเป็น Orchestrator หรือว่า Creative Playmaker เขาก็จะเติมเกมรุกช่วยกองหน้านะครับแต่ถ้าคราวนี้นะครับเรามีกองกลาง Anchorman 3 คนอย่างที่ผมจัดไปให้ทุกคนดูแบบนี้นะครับ เกมบุกของเราจะเหลือ 0% ครับกองกลางจะไม่เติมเกมรุกเลยนะฮะ ในทางกลับกันนะครับด้านเกมรับล่ะครับเกมรับของเราจะเหนียวแน่นมากขึ้นครับเพราะว่า Anchorman จะเป็นกองหลังด่านแรกที่เจอกับกองหน้าฝั่งของคู่ต่อสู้นะครับเราจะยืนต่ำมากกว่าเส้นกลางสนามอีกนะฮะกองกลางฝั่งเขาจะต้องเจอกับเรานะฮะ Anchorman 3 คนนั่นเองนะครับนี่คือการจัดทีมโดยใช้ Anchorman 3 คนนะฮะด้านเกมบุกเราจะมี 0% นะครับแต่ว่าด้านเกมรับเราจะมีถึง 100% มีกองกลางที่เป็นด่านแรก 3 คนแล้วก็มีกองหลังถ้าทีมเราจัดทีมแบบกองหลัง 4 คนก็รวมเป็น 7 คนนะครับโอ้โหเกมรับเราจะแน่นแบบแน่นปึ๊กเลยนะฮะคราวนี้ผมจะแนะนำนะครับว่าถ้าหากคุณเล่นออนไลน์อยู่แล้วคุณนำคู่ต่อสู้อยู่ 1 ลูกนะครับและอยากจะให้จบเกมแบบนี้ไปเลยนะคุณก็เปลี่ยนกองกลางของคุณโดยใช้ Anchorman ทั้ง 3 คนครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ากองกลางกับกองหลังเมื่อรวมกันเนี่ยจะอยู่ที่ 7 คนเลยนะครับถ้าคุณจัดแผน 4-3-3 นะฮะกองกลางกับกองหลังจะรวมกัน 7 คนซึ่งมันหนาแน่นมากครับในด้านของแท็กติกเนี่ยถือว่าเราไม่ได้โกงนะเพราะว่าเราจัดทีมตามเกมนะครับจัด Anchorman ที่เป็นเกมรับลงมาสู้กับทีมเขาโดยที่เราไม่ได้โกงไม่ได้ต่อบอลแบบว่าดึงบอลถ่วงเวลานะฮะเราใช้ในทางทฤษฎีแล้วก็ด้านแท็กติกนะครับคุณอยากจะให้มันจบเกมแบบนั้นผมบอกเลยว่าคุณมีโอกาสชนะได้ไม่ยากเลยครับเพราะว่าถ้าคุณจัดทีมโดยการใช้กองกลางที่เป็นเกมรับ 3 คนแล้วก็กองหลังที่เป็นเกมรับอีก 4 คนจะเป็นการเล่นเกมรับที่หนาแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วครับนี่คือการป้องกันการเสียประตูในการเล่นออนไลน์ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วครับเอาละครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Pree Pes นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับขอบคุณครับ